สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีแก้ปัญหานะครับรถแม็คโครนะครับ รหัส 269 นะครับ รุ่นนี้ นี่นะครับ คันนี้ อาการก็คือว่าตัวตักตัวเนี้ยครับ มันใช้งานไม่ได้ มันเหมือนจะขึ้นแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันเหมือนมีอะไรติด เดี๋ยวลองดูอาการลองดูพวงมาลัยเนี่ยครับ เป็นทั้งสองช่วงเลย ตัวด้านหน้ากับตัวด้านหลัง เนี่ยกด มันเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงช่วงข้อต่อนี้ มันไปไม่ได้ แล้วก็อีกช่วงหนึ่ง ตัวด้านหน้า เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันเหมือนเฟืองมันติด นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ปัญหานะครับ เบื้องต้น เดี๋ยวลองทำดูนะครับ ก็อันดับแรกให้เราขันน็อตออกตามจุดนะครับที่มีจุดน็อตอยู่นี่นะครับ ตามรูนี้1 2 3 4 5นี่นะครับ ลองไล่ถอดน็อตออกมาก่อนเลย นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ ให้เราค่อยๆใช้ไขควงปลายแบนตัวเล็กๆครับ แงะตามร่องนี้ก่อน มันจะมีตัวสลักล็อกอยู่ตามขอบเนี่ยครับ เราจะมองเห็นได้ ตามจุดนี้ เราแงะขึ้นค่อยๆแงะขึ้นมานะครับ เปิดเพื่อจะเปิดตรงนี้ออกมาก่อน นี่นะครับ ตัวนี้จะแงะออกมาปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเป็นคลิปล็อกตามจุดอย่างนี้ นะครับ ดูเอาเลย แล้วก็จะมีน็อตอยู่ในนี้ด้วย 1 2 3 นะครับ ก็ขันออกเหมือนกัน นี่นะครับ พอขันน็อตออกหมดปุ๊บ ยกเปิดออกมา มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราหงายลองเอาดูชุดมอเตอร์ตัวนี้มาดู มาเช็คดู นี่นะครับ ชุดมอเตอร์ของมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเช็คดูว่าอันดับแรกคือ สายที่มอเตอร์มีหลุด หรือไม่นะครับ แล้วก็ ให้เราแกะ ตัวครอบชุดเฟืองมอเตอร์เนี่ยออกนะครับ ตามน็อตเนี่ยครับ จะมีน็อตอยู่ตามจุด ขันออกมาเช็คดูตัวเฟืองชุดเฟืองด้านในนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอแกะน็อตเสร็จเปิดออกมามันจะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ เฟืองนี้ ให้เราลองไล่ดูนะครับ ว่ามันมีพวกเศษพลาสติก หรือเศษอะไรที่ไปขัดกับพวกตามร่องเฟืองนี้หรือเปล่า ยกออกมาเช็คดูก็ได้นะครับ แบบนี้ ออกมาเช็คดูว่าเฟืองมันขบกันอยู่ดีหรือเปล่า หรือว่ามันติดขัดตรงไหนครับ ค่อยๆจัดเรียงมันใหม่ อาจจะติดแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราแล้วก็ลอง test ดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมา test ดูเฉพาะชุดเฟืองตัวนี้ก่อน ก็คือต่อสายให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อสายพวงมาลัยลองบังคับดู หาอะไรกดมอเตอร์ไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองกดดู ใช้ได้แล้ว เมื่อกี้เฟืองมันติดขัดกันเฉยๆนะครับ เราเอาออกมาจัดใหม่ ตัวนี้ใช้ได้ ก็ประกอบกลับเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ นี่ อันนี้คือ ใช้งานได้ปกติ ส่วนอีกตัวชุดบนนี้นะครับถ้ามันมีปัญหาช่วงชุดบนนี้มอเตอร์ชุดนี้ให้เราแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตามน็อตนี่เลยครับมันจะมีน็อตหลังรูพลาสติกนี่อีก นะครับแกะน็อตตามนี้ออกมาก่อน นี่นะครับให้เราแกะแค่น็อต2ตัวนี้ก็ได้ แกะแค่น็อต2ตัวนี้ได้แล้วก็ดึงถอยหลังออกมาก็ได้ครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ แล้วก็แกะน็อตดูเช็คดูด้านในต่อเลยครับ นี่นะครับชุดบนพอแกะออกมาแล้วนี่จะเจอลักษณะเฟืองแบบนี้นะครับ ลองไล่เช็คดูคันนี้เจอปัญหานี่นะครับเฟืองแตกนะครับ จะมีเศษเฟืองสีขาวๆอยู่เนี่ยครับ เนี่ยตามขอบเนี่ยตัวที่แตกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เฟืองแตก ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เดี๋ยวส่งมาเคลมกับทางร้านได้เลยนะครับ ชุดเฟืองตัวนี้มันแตกมันทำให้หมุนแล้วติดติดขัดๆนะครับ เดี๋ยวลองถอด ให้ดูชัดๆ นี่ครับ ชุดเฟืองมีอาการแตกหมดเลย มันเกิดจากการที่โรงงานเขาอาจจะประกอบมาแล้วมันไม่สนิทพอ ทำให้เวลามันหมุนชุดเฟืองมันหมุนแล้วทำให้มันแตกมันขบกันไม่ดีครับมันแตก เนี่ยครับ ถ้าเกิดเจอลักษณะนี้ก็ให้ส่งชุดเนี้ย ส่งเฉพาะชุดนี้มาเปลี่ยนก็ได้ครับ ชุดเฟืองชุดเฟืองมอเตอร์เนี่ยครับ นะครับโอเคนะครับวิธีไล่เช็คก็จะมีเท่านี้เช็คพวกสายไฟแล้วก็ชุดระบบเฟืองด้านใน เนี่ยครับทั้ง2จุดเลย ลองไล่เช็คดู โอเคนะครับขอบคุณครับ